วันนี้วิหารวัดต้นเหียวกีนไปแค่ไปนะครับขอบคุณทุกน้ำทานน้ำใจ ที่ เราจะจัดลงไว้ซึ่งอายุพระพุทธศาสนา
กฐิน
ตราบเท่าห้าพันพระวาสา
วัดต้นเหียวต้นเหียวนะครับที่
นะครับในโอกาสนี้เชิญเจ้าภาพกฐินทุกต้นนะครับ
สารพีเชียงใหม่นะครับ
บริพารนี้ท่านเจ้ามานั่งยกไปประเคนด้วยนะครับ
เอาได้ด้วยนะเนาะ อะไรครับ เอาเลิกจับไหนก็ได้เลิก จับไหนเข้ามาได้ละ
กับเจ้าหน้าประเคนเรียบร้อยแล้วนะครับ
จับตอนนอกนะครับเด้อ
เชิญกลับนั่งที่เดิมนะครับเอายาปอนไว้พร้อมกันนะครับตรวจน้ำตั้งกัลยาณจิต อธิษฐานที่เราจะได้เป็นมังคละเป็นมงคลกับเราท่านทั้งหลายในวันนี้ ตามพุทธานุญาตวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการทอดกฐินนะครับ เพราะว่าเดือนยี่เป็งเดือนสิบสองเป็งนะครับเป็นวันสุดท้ายตลอดถึงวันแฮมค่ำที่ออกพรรษา เริ่มกฐินมาจนถึงวันนี้นะครับ บางวัดก็เรียบร้อยไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ ปีนี้วัดต้นเหี่ยวก็เลย ยกยอด ธรรมมหาชาติไปนะครับ ธรรมธรรมดาวันนี้
เอ่อกฐินกฐินนะครับวันนี้
จะเป็นการเทศธรรมมหาชาติพระเวสสันตรจาดก
ต้นเหียวนะครับ
สิบสามกัณฑ์นะครับ
วัดต้นเหียวอยู่ที่
ตั้งแต่ทศพรไปถึง
อำเภอสารพีเชียงใหม่นะครับนี่ท่านเจ้าอาวาสนะ
นครกัณฑ์นะครับ บางวัดก็เทศ
ได้ยอดเท่าไหร่จะแจ้งอีกทีนะ
อานิสง ส์พระเวสสันตระ พอเข้ามาจะมีอานิสงส์ประทีปนะครับไปตามเตียนตามประทีปปูจาที่บ้านนะครับ ต้นใดที่ยังได้ประเคนเตื้อนะครับ ประเคน เรียบร้อยแล้ว ละ